จะเป็น MD82B นะครับเป็นทุ่นระเบิดของเวียดนาม ซึ่งเขาก็ผลิตเลียนแบบมาจากระเบิดอเมริกัน M14 นะครับเป็นระเบิดที่หวังผลเพียงแค่อะไรล่ะชะลอการติดตามนะครับคือลูกเล็กๆเวลาเหยียบก็ส้นเท้าแตกแต่บริเวณที่ล่าสุดนะครับที่ตาควายใช่ไหมครับที่เป็นลาดทางเขาลาดตระเวนประจำแล้วมาเจอใหม่เนี่ยอนุมานได้ว่านะครับก็คงวางใหม่นะครับ
มันทำได้ทุกอย่างครับเขมรน่ะข้อของเก่ามันก็ยังเหลือเยอะอ่ะที่กู้ไว้มันไม่ได้เอาออกไปไหนอ่ะมันเอาไปกองอยู่นั่นน่ะสมัยพ่อเดินป่าพ่อก็ไปเห็นเคยไปกู้ได้ตั้งเยอะตั้งแยะแต่ไม่เอาไปไหนนะเอาไปกองเก็บไว้คิดอยากมาวางตอนไหนมันก็เอามาใช้ได้เลย
คนก็ตั้งข้อสงสัยฮะว่าไอ้กับระเบิดลูกล่าสุด MD82B ที่เราเจอครั้งล่าสุดเลยนะฮะที่บอกว่ามันเป็นอันเล็กๆแล้วลักษณะคือไม่ใช่ PMN2 แต่มันก็เป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเหมือนกันล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมเราได้พูดคุยกับคุณอมรชัยสิริใสเป็นนายกสมาคมผู้เก็บกู้ทุ่นระเบิดพลเรือนไทยแกบอกแบบนี้ เท่าที่สังเกตนะ ไอ้กับระเบิด MD82B เนี่ยเป็นระเบิดของเวียดนามผลิตเลียนแบบระเบิดอเมริกัน หวังผลแค่ชะลอการติดตามของข้าศึกถ้าเหยียบลงไปส้นเท้าจะแตกแต่ความรุนแรงเนี่ยไม่เท่า PMN2 ที่ขนาดขาขาดแล้วก็ยืนยันเลยว่าสมาคมเก็บกู้ทุ่นระเบิดพลเรือนไทยร่วมมือกับ TMAC ของทหาร กวาดล้างหมดแล้ว ถ้าเจอใหม่นั่นหมายความว่าเพิ่งจะวางแต่เราก็สงสัยฮะคุณผู้ชมว่าอ้าวถ้าเพิ่งจะวางแต่มันเป็นกับระเบิดเก่าทำไมมันถึงไม่ใช้ PMN2 ไปซะเลยล่ะ ทางคุณอมรชัยแกพูดแบบนี้ แกบอกว่าไอ้จุดที่เจออยู่ใกล้แนวรั้วลวดหนามแล้วที่ผ่านมาเคยเก็บกู้ที่ว่ากวาดล้างไปหมดเนี่ยเจอ700กว่าทุ่นแต่เขมรเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญอันนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงเขาเชี่ยวชาญในการกู้ระเบิดจากจุดเก่าแล้วเอาไปวางจุดใหม่ และอย่าลืมว่าเขมรรัฐบาลปัจจุบันเข้ามาจากเวียดนาม ฮุนเซนเนี่ยตั้งแต่เป็นร้อยเอกนำกำลังทหารเวียดนามมาถล่มประเทศตัวเองเนี่ยเพราะฉะนั้น กับระเบิดประเภทนี้เป็นของเวียดนามและทหารเขมรคุ้นเคยเป็นอย่างดี
มันก็คงจะเป็น MD82B นะครับเป็นทุ่นระเบิดของเวียดนามนะครับ ซึ่งเขาก็ผลิตเลียนแบบมาจากระเบิดอเมริกัน M14 นะครับเป็นระเบิดที่ หวังผลเพียงแค่อะไรล่ะ ชะลอการติดตามนะครับคือลูกเล็กๆเวลาเหยียบก็มันจะส้นเท้าแตกอันนี้ผมก็โครงการระหว่างปี 2566 ถึง 67 นะครับประมาณ1ปีนะครับสมาคมเราก็ตรวจเจอประมาณ700ทุ่นนะครับ700ทุ่นจากทั้งหมดที่เราเจอ 4,200 ทุ่นนะครับ ก็คิดเป็นประมาณ 17% นะครับสงครามกัมพูชาแหละครับที่สนับสนุนโดยเวียดนามเขา ก็ได้มาเยอะนะครับแต่บริเวณที่ล่าสุดนะครับที่ตะควายใช่ไหมครับที่เป็นลาด เขาลาดตระเวนประจำแล้วมาเจอใหม่นี่ อนุมานได้ว่านะครับก็คงวางใหม่นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เองผู้เชี่ยวชาญก็ยังบอกเลยว่าแม้มันเป็นระเบิดเก่าตั้งแต่สมัยเวียดนามแต่อย่าลืมว่าจุดตรงนี้เรากวาดล้างหมดแล้วมันโผล่ขึ้นมาได้อีกนั่นหมายความว่าคุณอาจจะไปขุดของเก่ามาแล้วเก็บไว้ในคลังแล้วก็ลอบมาวางใหม่หรือ
ค่ะ
ยังมีไอ้กับระเบิดประเภทนี้ซึ่งเป็นของเวียดนามและเขมรเขารู้จักกันดีสนิทสนมกับระเบิดเวียดนามพวกนี้ยังเก็บไว้ในคลังแล้วก็ขุดเอาออกมา วางดักทหารไทยใหม่อีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าสภาพมันยังมีดินเกาะเข้าไปเยอะทีเดียวนะคะส่วนราษฎรอาสาอีกคนนึงเขาก็ให้ความเห็นเอาไว้นะคะเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์แล้วก็คุ้นเคยกับพื้นที่รวมไปถึงสถานการณ์ในอดีตเป็นอย่างดีคุณสมใจอธิบายเอาไว้แบบนี้นะคะว่าสีลูกที่เจอตรงปราสาทตาควายสะท้อนเลยว่ากัมพูชาไม่จริงใจในการแก้ปัญหาเล่นแง่อย่างการประชุม
ครับ
GBC ที่ตกลงกันว่ายอมรับเรื่องการแก้ไขทุ่นระเบิดน่ะแต่เหมือนว่าพื้นที่ที่ไปดำเนินการน่ะหรือพื้นที่ที่ไปเร่งจัดการตามการประชุม GBC มันเป็นโซนภาคตะวันออกอย่างจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดหรือเปล่าแต่ว่าพื้นที่ที่มีปัญหาจริงๆอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่มันขยับขึ้นมาบนนั้นอย่างสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลอย่างโซนอีสานใต้อ่ะมีระเบิดเยอะมากแล้วก็อธิบายให้ฟังนะคะว่าอย่างระเบิด4ลูก ที่ตัวเองเคยเจอ ตอนที่เป็นราษฎรอาสาเท่าที่สังเกตนะ คือคล้ายกับระเบิดที่เรียกกันภาษาปากว่ากบกระโดด คือเวลากลไกมันทำงานพอเหยียบปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาก่อนแล้วมันถึงจะระเบิดกระจายออกมา กัมพูชานิยมใช้มากในสมัยก่อนอานุภาพรุนแรงพอมันกระจายออกมาด้านบนผิวดินปุ๊บคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเยอะก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงมีทหารบาดเจ็บจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงบริเวณปราสาทตาควายเอาของเก่ามาใช้หรือเปล่า
มันทำได้ทุกอย่างครับเขมรน่ะ ข้อของเก่ามันก็ยังเหลือเยอะอ่ะ ที่กู้ไว้มันไม่ได้เอาออกไปไหนอ่ะมันเอาไปกองอยู่นั่นน่ะสมัยพ่อเดินป่าพ่อก็ไปเห็นเคยไปกู้ได้ตั้งเยอะตั้งแยะแต่ไม่เอาไปไหนนะเอาไปกอง เก็บไว้คิดอยากมาวางตอนไหนมันก็เอามาใช้ได้เลยเหมือนไอ้ลมลุกใช่ไหมเห็นสนิมมันเกาะไหมล่ะ ไอ้เขาเรียกตะปูเรือใบอ่ะ นั่นแหละของเก่านั่นน่ะ แต่มันเอามาใช้ได้อ่ะมัน ไม่เสียนะของนี้มันใช้ได้นานครับกบกระโดดนี้มันก็ของเก่าแต่ถามว่าดินระเบิดมันยังใช้ได้ไงเวลาเอามาใช้เขาก็เอามาประกอบ แล้วก็เอาไปวาง มันก็ใช้ได้เลยเดินติดกันเนี่ยเป็น50 คนก็ตาย มันแรง
และดูจากสิ่งที่ขุดขึ้นมาได้นะคะคุณผู้ชมคือดินมันเปรอะเปื้อนเต็มไปหมดเลยอะบางอันสนิมขึ้นแล้วด้วยอะ
ครับ อืม